เจมาเลยพี่น้อง
เอา
เสิร์ฟเสิร์ฟคุณแม่เฮ้ย โอ้ย งามทั้งสอง สวยเลิศ หนูกินยังอ่ะนะวะ สวัสดีป้าลุงไหมลูก สวัสดีป้าลุงไหมลูก พี่น้อง หลังจากน้องดำกับน้องดินเสิร์ฟอาหารแล้วเพิ่นก็มาพักผ่อน
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กับท่านได้ว่างมาได้ดอกหักพอเวลากินซะก่อน
ขวดหน้ามานะเฮ้ยเรือน้อยหนึ่ง
กวดน้ำเฮาดำกวดน้ำเฮาได้นี่
หลังจากที่เพิ่นเสิร์ฟอาหารผู้หนึ่งน่ะผู้น้องดำน่ะเป็นคนเก็บโต๊ะน้องดินเป็นคนเศษโต๊ะน้ำลัง น้องดำเป็นคนเก็บอันถ้วยบวงไปเลยเฮ้ย น้องดินก็เศษโต๊ะน้ำลังอ้าเก่งจังเลยเขาจะว่า
เดี๋ยวมากินนะโอ้สิ อะไร เมื่อไอ้ผมเลย มางัดแข่งกันนะ
อันน่ะมา
สบายดีพี่น้อง
อันน่ะมาเสิร์ฟเด็กข่อยเลยเฮ้ย
ครับผม
นำอารมณ์มาเฮ้ย ฮะ
อ๋อกินอิ่มเลย
เออกินจนอิ่มแล้วว่าซั่น
เมื่อเราไปหลังอะมาลง หลังทะเล ได้ก่อนนะ
เอาน้ำอะไรดีครับคุณ
เสิร์ฟน้ำมาเลย
เอา
หมด
สบายดีพี่น้อง
ตกใจเลยล่ะ
เอาน้ำส้วมค่ะ เอาน้ำสมพี่น้อง
เอา
มันสวม
แกกินน้ำส้มพี่น้องเลย
เขาบอกที่มันจะเลย
นี่น้ำส้มน้องแอด
โต๊ะกินเพิ่นมีแต่น้ำเพราะบ่มีเครื่องกิน
นี่พระเจ้าไปได้แล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปหาดูหน่อยเด้อ
เอามือสอง เอามือสองไปก่อน
เอามือสองพี่น้องอันนี้เปิดเปิดฟ้าแต่ว่าบ่ได้เป็นหยังดอกเดี๋ยวไปเอามาให้ไหมอันนี้เอามาให้ลินลินเฉยๆเนาะน้องดินเนาะ
น้องดินบอกว่าสิห่อมือเฮือน
ไม่ห่อหรอกผมไม่ห่อแล้ว
ห้ามบัดเมื่อบอกเด้อสิเอาแนวกินให้เด้อ
เมื่อชีด้วย
เออ มามืออันเมื่ออาบน้ำ แล้วก็มา
เมื่ออาบน้ำมาใหม่เด้อ
ถือมาละลายเด้อเงินน่ะ
มันน่าเจ๋ง เขาจะพูดแล้วว่าเขาเขาจะอยู่ข้างเก่าเลยข้างหลังกิน
เพชรตำมะกุงพี่น้องเอ้ย
เฮ้
ทางไอติมใหม่เลย
มาห่อซะ
เด้อ
ทางที่สาม
มาภายนอกคือตัวใหญ่ค่ะ
เอ้ย มันอิ่มแล้ว มันอิ่มแล้ว
กินน้ำ
โอเควันนี้
เจ้าอย่าระวังทางอื่นพี่ระวังทางพี่ แน่นี่ละเราบีจำแรงมาเนี่ย
เหลือสองคนนะ
เหมือนยังมีระบี
มันเบิด
มันคืออย่างบ่หูเลย
เบิดอยู่
เบิร์ด
เออ
มันขาย
มีแต่กระดูก
เขาซื้อ
อยู่
มันน่ะกินข้าวรอบเดียวเลยเช้า
เอาไว้ระวังข้างใน
กินแต่ละซ้ำซ้ำมันยมมันเยี่ยม
ไปว่าจะ
ยัง
บ่มีสักแคท
แต่ของเล็กน้อย
ใครจะไปเอาหยังใครจะไปเอาหยังสองอันกับขาดา
หายหมดแทกไปเอาไอติมละมั้ง
รอเก่า
บ่มีมีแต่โค้กพี่บิ๊กบ่แม่นนะเป๊ปซี่
เขาใส่เซลล์จะหน่อย
แน่น้องดินเบิดเลย
อิ่มแล้วพุ่นนะ
ทำกินกินบ่เบิดเนี่ย
ใส่เซลล์
โอ้ยเหยียบตีนเฮา
เออโทษโทษ
น้อง
งัดตั้งเทิงบัดอันเหยียบตีนกันทั้งลุม
เหยียบตีนกันอยู่
ลมครับว่าพากันเหยียบตีนกันใช้แย่งกันอยู่
จำพ่อแล้วมันจังเบิดทั้งลุ่มบัดที่ใหญ่
แซ่บรีเขาจะเบิด
เข้าได้
ดินไปซะละดินเลย ดินไปซะละ
จับมันไปทาง
แล้วแห่ อ้าวจัดไป
มาให้ละสาวนะละสาวสิเนี่ย
เอา มื้อนี้ก็ จังเปิด
น้องดำกินข้าวปุ้นบ่อิ่มพี่น้องสร้างในตามมาคุงจัดให้พี่น้องเอ้ย
เอา
เอาไปส่งเป็นง่วงให้ละสาวเลย
เบิ่งโคกหรือเบิ่งคนเดี๋ยวนี้เฮ้ย
เบิ่งโคก
หมุดจอมาเด้อพี่น้องเด้อ
จักไผสิกินนะ
กินโคกเก่ายังหีบอยู่เดี๋ยวนี้
อันเฮ้ยมันสีเงินหรือมันสีบ่เงินเฮ้ยเฮ้ย
ตาเตียงสมุน มาเบิ่งมาพริกครับ
โบ พาสิกินได้เขายังกินบ่ได้
จัดดีให้มันตกแตกไหน
เขากินบ่ได้หับห้องเลย เกลือแค่ลงไป แซ่บอร่อยอร่อย
นี่นี่นี่ นี่หากินโคกนี่เฮ้ยเสี่ยว
ชูรสลงไป
โอ้ยาย
ชูรส
ใหญ่พี่น้องเบรก
หูใหญ่หูใหญ่
เบรกบ่อยู่เนาะ
เบรกกูอยู่ เอ้ย กอกลงไป
หน้าลงไป
กอกกอก หน้าบุเห็นเด้อ
หน้าไปหามคนหู หน้าลงไปพี่น้อง
ไหน บักนาวลงไปใส่ครบสุดแล้วก็จะ เอาหมักหุงลงไปต่อเนาะ
หมักมากรอกแห้งใส่ก่อน
ใส่ชามหมากูก็
เห็นขกเลยเดี๋ยวนี้
เห็น
มาใกล้ๆนี่ก็เฮ้ย
เห็นอยู่ซะเขาไปไกลมันกับเห็นแล้ว
มาแล้วเห็นแต่ขกนี่ก็ได้
กำลังใส่เนาะ ใส่ลงไปเยอะๆเยอะๆเลย เพื่อ เพื่อจะ
ย่อข่าวกับบ่ตามมาขุงเนาะโซมาขุงลงไหล
ตามมาหุงลงไป น้ำปลาลงไปเนาะ ตามไปได้เลย ครบสุดแล้ว
ตามมาขุงไปเสิร์ฟลูกค้าเอา
ตามหุงไปเสิร์ฟ
เพราะว่าเพิ่นกินข้าวลงน้ำลัง
ปลาร้าลงไป ตามได้เลย
โอ้ยของกิน อ้อมเฮ้ยไปบอกสองโต๊ะไหนๆถ้าตำบักหุ่งเด้อแป๊บนึงมาสิ
ตัวไหน
เด้สองโต๊ะยังกินเด้อ
ตัวนี้ก็จะถ่ายแล้วกันได้
ห่วย เอาเอาดีบ่เดียวนี่
โอ้ย ช่วงสีแซ่บ
ยานมันเผ็ดก็เอามาหุงใส่อีก อืม
แซ่บได้ฮะเบิ่ง
เผ็ดเนาะครับเอ้ย
เพชรเขาว่าประกันเลย
แก้วเขาใส่ปีกอะบ่อันนี้เนาะ
แซ่บบ่ เอา
ยอด
จิตยอด ว่าเสีย คือลดลงบ่ได้ลงซ้ำ
ใส่จานใส่เลย เอามาละแม่ น้องเอ้ย
อาจารย์ใส่สอง สามจานบ่จัก
เออ อย่าเห็ดยังคูใส่ได้เฮ้ย
เออ ไอ้ไข่
เออ เหมือนมุนไปโรตีอะไรนะ
เปิดแล้ว ใส่ลงไปเพื่อจะอร่อยอร่อย
ขนมเดียว
บังฮอก เอาก็เอาไปเสิร์ฟแล้วบาดนี้เนาะ ย่างตามคน เสิร์ฟเนาะ แล้วสิกินอยู่บ่ ก็เจ้าอีเมื่อไหร่ก็เจ้าสิกินอยู่บ่
เอาไปให้เบาไข่พี่น้องเบาไข่บ่พอ
เบาไก่ เบาไข่บ่พอ จัดไปเอาไปให้เจ๊เป็นยังน่ะ
กินอยู่ ได้ละครับ
ฮะ
พอได้เลย
ชี่
ดีเด้อ ดีเด้อจับจุกแตกคอด
ปลาตำหุงสองจาน
น้ำต่อพี่น้อง
ปูเต็มถ้วยเนาะเออเขาก็กินแทบแล้วเขาก็
ตัวงอกในยุบแซ่บ ตัวงอกในยุบแซ่บ
กินไม่ได้
กินแซ่บแล้วเขาก็
มือกินของงอกบ่ มือกินของงอกบ่
เขาก็ยังไม่รู้ เป็นยัง
คันลวกนะคะ บ่จักแล้วมันเมียนเด้เด้เอ้ยนี่นะ
เป็นยังยังกิน คนเริ่มบ้างพี่น้องเอ้ย
อ้าย
เฮ้ย
สายแดงกันย่างผ่านกล้องแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นว่า โอ้ยเมียนขยะ
พี่น้องเอ้ยมันหกแล้วก็เมียนมันแปลนไปน้ำคนบางแล้วก็เมียนพี่น้องขออภัยหลายๆ
อืมแม่น แม่น มาแต่เมียนขยะพี่น้อง
แม่น เอาแม่ฮอดเลยเด้อสิบน่ะ
ได้เลยพี่น้อง ลาเลยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง